ก็จริงๆแล้วก็สองวันที่ผ่านมาสกอร์ก็ออกมา แปด under ก็ถือถือว่ารับได้กับการตีช็อตของทั้งสองวันนะเพราะว่า คือลูก drive ลูกเหล็กก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็อาศัยแบบจังหวะที่แบบเออพาร์ห้าเรามีโอกาสทำได้เราก็ก็ทำแต้มอะไรเงี้ยครับช็อตก็ยังไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยดีเหมือนแบบที่ซ้อมมาครับ สนามดีครับลมสภาพลมก็ไม่ไม่ถึงกับแรงมาก ก็เหนื่อยหน่อยเพราะว่าวันนี้ตอนเช้าไปเก็บสี่หลุมแล้วก็มาต่อเลยอีกสิบแปดหลุมครับผมก็เล่นตามเกมปกติไม่ไม่ไม่มีอะไรมากก็ ก็พยายามพยายามจะหาช็อตตัวเองที่แบบที่ซ้อมมาอะไรเงี้ยหา feeling feeling นั้นให้ให้ให้เล่นให้ได้ แล้วก็พยายามเล่นให้ให้ดีที่สุดครับฝากแฟนกอล์ฟนะครับ ติดตามชม Thailand Mix อ่าครั้งที่สี่นะครับ ก็จัดกันที่ Black Mountain แล้วก็มีมีถ่ายทอดสดนะครับ ก็ ฝากแฟนๆกอล์ฟติดตามเชียร์นักกีฬาชายและหญิงครับ ขอบคุณครับ